อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องเนาะค่ะเนาะเจอกันอีกแล้วตอนสายๆของวันเป็นวันพุธเนาะมื้อนี้เนาะ พ้อกันวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาแนวทางลาวพัฒนาเด็ดๆมาฝากให้ว่าคลิปนี้นี่ผู้ใดที่ติดตามทีมงานมหาเฮงอยู่นี่ก็ เอาไปพิจารณาได้เลยเพราะว่า คัดเน้นหน่อยๆมาให้แข็งๆนะพี่น้องเนาะอ่า ก่อนอื่นก็ฝากสวัสดีอ่าสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube มหาเฮงพาม่วนแล้วก็ทางเจี๊ยบหนึ่งหกห้าบ่ว่าจะเป็นอ่า เพจ Facebook น้องใจแฟนเพจแล้วก็เจี๊ยบหนึ่งหกห้าด้วยนะคะสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ให้เฮงให้ปังให้มานเนาะค่ะเนาะเพราะได้ค่ากับเขาวกับน้ำเอาไปเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะคะ อ่าสำหรับ วันพุธที่ผ่านมากอะ ของเซียนขาดปัดเพิ่นลาวขาดปัดเพิ่นกับเขาเขาตัววิ่งซี่แล้วก็จับคู่ซี่ห้าเนาะค่ะเนาะ อ่า คลิปนี้ก็จะร่วมไปเลย ร่วมไปใส่น้ำกันเลยเพราะว่าจะเป็นลาวมักคักคักพี่น้องแล้วก็ลาวก่อนออกอันนี้ของเซียนขาดปัดเพิ่นลาวขาดปัดที่เพิ่นเขาซี่ห้านี่พี่น้องเห็นบ่ตัววิ่งซี่จับคู่มันก็ออกสี่ห้าแปดสองเนาะค่ะเนาะสี่ห้าแปดสอง เอาผู้ใดมีโชคมีหมันก็ยินดีนำเด้อค่ะเด้อใครที่ยังไม่มีก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะ อ่าผู้ใดมีแนวทางเด็ดๆอ่าอยากจะ วางแนวทางกับทีมงานมหาเฮงนะคะแอดไลน์ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ สอง แปด ห้า หก หนึ่ง แอดไลน์แล้วก็ฝากแนวทางเขามาไว้เลยพี่น้องมานะคะ อ่าฝากแนวทางเขามาเดี๋ยวทีมงานจะเข้าไปเมืองเองอ่า หลายท่านหลายคนก็ฝากเขามาก็ขอบคุณหลายๆนะคะเนาะได้ลงช่องบ้างบ่ได้ลงช่องบ้างก็บ่เป็นหยังพี่น้อง อ่าบางทีมันก็เฮ็ดบ่ทัน อ่าเฮาก็คัดผู้ใดเขาได้แม่นๆก็จะเอามาวางให้ เอฟ ซี เฮาติดตามไปนำกัน อ่าก่อนอื่นก็ย้ำเหมือนเดิมนะทุกๆตัวเลขให้เป็นแนวทางเท่านั้นให้ใส่วิจารณญาณในการรับชม อ่า มาดูกัน ของเซียนขาดปัดก่อนเลยเพราะว่าเพิ่นเข้าสี่ห้า นะสี่ห้า เซียนขาดปัดบ่อ่า นะอันไหนที่เพิ่นส่งมาแล้วทีมงานก็จะลงให้พี่น้องนะคะ บางวันลงทันอันไหนลงไม่ทันก็ต้องขออนุญาตผ่านนะ อ่ะมาเมืองของลาวขาดปัดก่อน ได้ยินข่าวว่ามั่นใจมั่นใจคักว่าซั่นเด้ พี่น้องที่ใส่ละข่อยก็ได้ข่อยเขียนไว้ใส่ เอาลาวขาดปัดสำหรับวันจันทร์ที่ผ่านมาเข้าตัววิ่งสี่เนาะให้วิ่งสี่กับเจ็ดเข้าไปที่เข้าไปที่สี่สำหรับวันพุธนี่ตัววิ่งแปดกับศูนย์นะคะให้แปดกับศูนย์มา ผู้ใดมัก มักตัววิ่งของเซียนขาดปัดเพิ่นเนาะค่ะเนาะอ่าจับคู่นะคะจับคู่ก็จะมีหนึ่งแปดสามแปดศูนย์แปด ศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งอันนี้คือชุด จับคู่เพิ่นแล้วก็อ่าฝากกับทีมงานเขามาว่าฝัน ฝันอีกแล้วพี่น้องฝันดีดีนะฝันเม็ดเดียวเลยนะคะสำหรับฝันของเซียนขาดปัดสี่สองพี่น้อง <laughs> งามอยู่สี่สองก็ได้นะเพิ่นฝันเพิ่นฝันสี่สองเม็ดเดียวเด้อสำหรับเลขฝันเพิ่น อ่านะเพิ่นฝันสี่สอง เอาเดี๋ยวจะให้แคปภาพนะคะสำหรับ แนวทางของ เซียนขาดปัดเพิ่น ฝนตกบ่พี่น้องท่าอื่นเป็นยังไงบ้านพวกเจ้าฝนตกบ่ เนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยเห็นเนาะฝนตกพี่น้อง อากาศดีหลาย <laughs> เอานี่หนึ่งแปดสามแปดศูนย์แปด ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง อ่า เลขฝันเพิ่นสี่สอง ฝันสี่สองนะคะสำหรับเซียนขาดปัดฝันสี่สอง เอาแคปภาพ อ่า ผู้ใดที่ติดตาม เซียนขาดปัดอยู่ เพื่อมีโชคมีหมานำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อ่านะคะ เอาแคปภาพเนาะอย่าเอฟซีบ่เห็น หนึ่งแปดสามแปดศูนย์แปด ศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งสี่สองนะคะตัวผู้ใดมักฝันเพิ่นเพิ่นฝัน ฝันมักสิไปค่ากับเขากับน้ำพี่น้อง นะ เอาแคปภาพนะ ของของเล่าขาดปัดเด้อนี่เด้อ อืม พิจารณาเมืองเอาพี่น้องนะ เพื่อมีโชคมีหมานำกันเนาะค่ะเนาะเอาไปตัว เล่ามักคักพี่น้องอืม เล่ามักคัก ให้บ่หลายดอกสำหรับเล่ามักคักแต่ว่าต้องพิจารณาเอาดีๆอ่าบางคนเพิ่นก็มีโชคนำเล่าขาดปัดดีดีแอดเจี๊ยบเอ้ยอ่านะฉิวเฉียดเกือบเป็นสามตัวแตกพี่น้องนะคะมีหาสามมีแปดหา อ่า มันออกแปดสองหา เออห้าห้าสองแปด <laughs> เสียดายหลายเนาะค่ะเนาะสำหรับอ่าเล่ามักคักเอามาแล้วมื้อนี้พี่น้อง เอาไปเป็นแนวทางเด็ดๆเลยนะคะฝันได้แล้วว่าซั่นว่าตอนแรกฝันได้ หาเจ็ด เจ็ดหาหาได้พี่น้องคืนแรกได้เจ็ดหาหา อ่า คืนก่อนออกนี่แสดงว่าเป็นคืนวันพระนี่แหละคืนนี่แหละ เมื่อคืนนี้เนี่ยพี่น้องนะ ได้อ่า ห้าเจ็ดเจ็ดมันกับตัวเดียวกันแล้วซับมาซับไปอยู่นะ นะสำหรับอ่า เล่ามาคักผู้ใดงบหน่อยที่ติดตามอยู่เนาะค่ะเนาะอ่าที่ติดตามอยู่ อาจสิมีเฮนำกัน อ่านะ คอยตามลาวมักคักดอกแอดเจี๊ยบอ่าตัวเลขเพิ่นหน่อยแนวทางเพิ่นบ่หลาย อ่านะ เพิ่นฟันให้ความพี่น้องนะลาวมักคักนี่ฟันไปที่ห้า เจ็ดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อสองตัวเจ็ดเจ็ดกลับบ่กลับแล้วแต่ เอฟ ซี อ่ากลับไม่กลับแล้วแต่ เอฟ ซี จะพิจารณาอ่า อันอื่นก็กันกันพี่น้องหากันกันไว้หาหาหนึ่งหนึ่ง เจ็ดห้า อ่านะสำหรับ อืมลาวมักคักพี่น้อง อ่าเพิ่น เพิ่นมั่นใจห้าเจ็ดเจ็ดนะ ฟันดีหลาย อ่าผู้ใดงบหน่อยก็ห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้า เจ็ดห้ามันก็ชุด อ่ามันเป็นชุดเบิ้ลชุดเป่าเนาะเนาะก็เลยถือว่า เขาก็คือเขาเลยพี่น้องหลุดเขาก็ตามต่อไม่เนาะค่ะเนาะ อ่าเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุด เอาใครรอลาวมักคักเห็นไหมพี่น้องแคปภาพแคปภาพเด้อ ใครเห็นก็ให้เฮให้ปังนะ อันนี้เป็นแนวทางของมหาเฮงพี่น้องลาวมักคัก อ่าแขนเป็นแขนนะ เป็นส่วนตัวของมหาเฮงเพิ่น นะซื้อลาวมักคักเอามาฝาก เอฟ ซี เพิ่นว่าสันเถาะ อ่าสำหรับผู้ใดที่อยู่ในทางอ่าไลน์ก็อาจจะเห็นแล้วนะคะอาจจะได้แล้ว ทางช่องเพราะต้องทำคลิปก่อนเนาะเนาะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ สอง แปด ห้า หก หนึ่งนะคะ เอา หนึ่งสองสาม แชะอ่ะมาไปต่อพี่น้อง อ่าไปต่อ เอามาฝากอีกที่เก่านะคะ ลาวก่อนออกสี่คู่สี่หางเหมือนเดิมอ่า ว่าหลายคู่หลายหางหลายชุดผู้ใดที่ติดตามเอาไปตามลาวก่อนออกอย่างเดียวอ่ามือไหนมีกะมึงมือไหนบ่มีกะพัน <laughs> นะคะอ่าสี่คู่เน้นๆอ่าสี่คู่เน้นๆลาวก่อนออกพี่น้องนะ จะจับให้แบบนี้นะจะจับเรียงเรียงให้แบบนี้แหละเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดมาเข้าก็ตามไม่นะคะเนาะเอา ชุดเน้นเลยนะคะผู้ใดเห็นผู้ใดอาจจะตามลาวก่อนออกของเจี๊ยบหนึ่งของหาอยู่แปดสามแปดสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่ มีแค่นี้พี่น้องนะ อ่า แปดสามแปดสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่อ่า เอาผู้ใดมัก ลาวก่อนออกพี่น้อง คัดเน้นๆเลยนะคะชุดเน้นนะคะ เพื่อมีโชคมีหมานำกัน แบ่งปัน เอฟ ซี นะคะ แคปภาพแคปภาพนะแคปภาพเลย จะโค้งสุดท้ายแล้ว อ่าจะท้ายคลิปแล้ว <laughs> แจ้งจ้างปางมือนี้พี่น้องแจ้งจ้างปางเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกคืนโอ้นกเห็นปะเสียงนกน้อย นกหลายหลาย เห็นข่อยนกหลายนี่ยังเนี่ย อ่ะ อ้าวแล้วก็เอามาฝาก พอดีมื้อเช้านี้อ่า อ่าแอดเมืองในอ่าไลฟ์สดของมหาเฮงเนาะเพิ่นเดินทางไปอ่า ไปวัดวัดภูกระแตเหรอวัดภูกระแตเนาะเป็นอยู่ต้นไม้เนาะแอดเจี๊ยบก็เห็น เห็นเป็นแหละเห็นเป็นคือกันแหละพอสวัยก็เห็นอยู่มหาเฮงก็เห็นแต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นลงตัวใดเนาะแต่ว่าแต่ว่าแอดเจี๊ยบเห็นเป็นจังซี่พี่น้องก็เลยเอามาฝากนะคะเม็ดเดียวนะคะเป็นลาวบังเอิญนะพี่น้องเด้อ อ่า เมืองในไลฟ์สดของมหาเฮงมื้อเช้านี้ นะคะเห็นอยู่ต้นไม้ ขึ้นงามๆเนาะเนาะ เพื่อมีโชคมีหมานำกันอ่าใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะที่รับชมจนจบคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอให้เฮงให้ปังผู้ใดมักของไผกับพิจารณาเมืองเอาพี่น้องนะคะ เฮงปังรวยทุกท่านสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ